สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอุ่นภาคภูมิคนดีคนเดิมนะครับแน่นอนฮะซองผลิตภัณฑ์กาแฟเขาช่องที่อยู่ตรงหน้าผมนี่เพิ่มพูนขึ้นทุกสัปดาห์นะฮะในแคมเปญท้าไม่ทิ้งกับกาแฟเขาช่องครับรางวัลของเราเป็นทองคำมูลค่า 6,000 บาท 6 รางวัลต่อสัปดาห์รวมทั้งหมดเนี่ย22 สัปดาห์ถ้าทีมที่คุณโหวตมาเป็นผู้ชนะคุณมีสิทธิ์ลุ้นรับสร้อยคอทองคำรวมมูลค่า 600,000 บาทเลยครับรวมทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยทั้งแคมเปญเนี่ย133 รางวัลนะครับรวมทองคำทั้งแคมเปญมูลค่า 1,392,000 บาทครับได้เวลาที่เราจะมาจับรางวัลกันครับเป็นสัปดาห์ที่ 3 นะฮะประจำวันที่ 5 สิงหาคมครับเชิญเลยครับน้องพิชชี่ธนพัฒน์พ่วงแพรครับผู้ท้าจากทีมกายฮารุครับ
สวัสดีค่ะ
ชนศอกกับพี่หน่อยสิเฮ้ยเดี๋ยว
ว้าย จะลงมาเขินผู้ชาย
โอ้ยตายแล้ว เห็นกาแฟเขาช่องไม่ได้เลยจะคว้ากอดอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
โก้ย โอ้ย ฟึบ6ผู้โชคดีที่ได้ทองคำมูลค่า 6,000 บาทประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับ ดื่มกาแฟเขาช่องทุกวันลุ้นรวยกันทุกสัปดาห์ครับถ้าไม่ทิ้ง
กับกาแฟเขาช่อง
เย้